สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดชารถฮ้างจะพามาดูนะครับ เจ้า Toyota นะครับ เป็น Toyota เอ อี นะครับ เอ อี หัวฉีดนะครับคันนี้ เครื่อง เอ อี หัวฉีดน่าจะ พันหก นะครับ พันหก พันห้า พันหก เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูข้อมูลที่แน่ชัดอีกทีหนึ่งดูกับเล่มอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมก่อนว่า โดยรวมข้างนอกเขาแบบไหนนะครับ โอ้ header เปลี่ยนมาแล้วครับ เปลี่ยน header มานะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power แล้วก็ central lock ไฟฟ้านะครับ แบตเปลี่ยนใหม่ยูซ่า ยูซ่าเปลี่ยนใหม่ยูซ่าเดี๋ยวปีไหนเดือนไหนเนาะน่าจะใหม่อยู่ครับเพราะตาแมวเนี่ย ตาแมวสีฟ้าอยู่เลยครับบริเวณรอบนอกรถ ก็มีบ้างครับโครงหลังคาซีดตามการใช้งานนะครับ แต่ยังไม่ผุ ประตูสวยนะครับ มีประตูหลังนิดนึง เก็บสีนะครับ ตามสภาพเลยครับ คันนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรง ฝั่งขวาสวยครับ สวย ขวาสวยไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุเอรถโดนงัดมาป่ะพี่ เนี่ย หรือว่างัดเอาไอ้ตัวนี้ออก เอาพวกกันแมลงออกหรือเปล่า
ใช่ทำอะไรมันหายไป
อืม กันแมลงหายไป ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเอ่อขอบสิบห้านะครับพี่น้อง ล้อแม็กขอบสิบห้านะ เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย เจ้าของไม่อยู่วันนี้ทิ้งกุญแจไว้นะครับ เดชารถมือสอง เดชารถห้างเข้ามาดูนะครับสตาร์ทได้เลยไหมพี่ ได้เลยนะ เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูนะพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงสตาร์ทนะครับ เป็นเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับคันนี้ รถจอดนานครับ สตาร์ทยากนิดนึง เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะครับ อ่ะติดละ เอาใหม่ เบิ้ลช่วยนิดนึงโอ้ย ยังไม่ติด อืม ติดยากหน่อยครับ รถจอดนานมากครับ เดี๋ยวต้องเช็คนะครับ อ่ะติดแล้ว อ่ะพอติดปุ๊บเครื่องเงียบกริบเลยครับแต่จะสตาร์ทติดยากนิดนึงน่าจะปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวต้องเช็ค เช็คในเรื่องของ พวกไอตัว อ่าปั๊มติ๊กนะครับ อ่าติดละ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายนอกกันเป็นยังไง รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับรถจอดซะส่วนมากครับคันนี้ ก็ตามอายุการใช้งานครับราคาไม่แรงนะครับ ก็ตามสภาพขายตามสภาพครับ ตามสภาพฝากระโปรงก็ต้องน่าจะมีเก็บสีใหม่นะครับซีดไปหมดแล้ว เจ้าของว่าไงพี่คันนี้
โทรคุยเลย
โทรคุยเลยเหรอ
ให้เราเขาให้เราดูก่อน
อืม ก็ช้ำเอาพอเอาเรื่องกันนะเดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของก่อนว่า ราคาจะจบได้เท่าไหร่นะครับ อืม คันนี้ ก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าครับคันนี้สองหมื่นกว่า เดี๋ยวต้องดูว่าจบได้เท่าไหร่นะครับ รถ ส่วนมากเป็นรถจอดนะครับพวกนี้รถจอด เพราะว่าเจ้าของเขาออกคันใหม่แล้วแล้วก็เขาก็จอดทิ้งนะครับ พวกนี้ยังไม่ผุนะครับก็ยังสวยดีนะครับยังสวยดี ฝากระโปรงฝากระโปรงท้ายครับ ก็ยังสวยครับยังไม่ผุ อืมอ่ะตามสภาพดูตามสภาพเลยแล้วกัน นะครับ คิ้วกระจกพวกนี้นะครับยังยังยังใช้ดีอยู่นะครับยังไม่ผุ ก็ เช็คระบบน้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็ เรื่องสีถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดชารถห้างขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ขอคุยกับ เจ้าของรถก่อนนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ